การสถาปนามหานครแห่งใหม่ คือการประกาศอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกษัตริย์ยุคก่อน แต่มีเพียงไม่กี่แห่งที่จะยิ่งใหญ่เทียบเท่ากรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา มหานครที่เป็นศูนย์กลางแห่งอำนาจ การค้า และศิลปวิทยาการ ยาวนานถึง 417 ปี แต่จุดเริ่มต้นของมหานครแห่งนี้กลับถูกปกคลุมไว้ด้วยม่านหมอกแห่งปริศนา ในปีพุทธศักราช 1893 บุรุษผู้หนึ่งที่เรารู้จักกันในนามพระเจ้าอู่ทอง ได้ทรงสถาปนาราชธานีแห่งนี้ขึ้น ณ บริเวณบึงพระรามหรือหนองสโหน และได้ทรงปราบดาภิเษกตนเองขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์ ทรงพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง แต่นี่คือปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้อหนึ่งในประวัติศาสตร์ พระเจ้าอู่ทองคือใคร พงศาวดารทุกฉบับเริ่มต้นเล่าเรื่องราวของพระองค์ในวันที่สร้างกรุงศรีอยุธยา แต่ก่อนหน้าปี 1893 นั้น พระนามของพระองค์ไม่เคยปรากฏในพงศาวดาร จารึก หรือบันทึกใดๆ เลย ไม่มีการอ้างอิง ไม่มีบันทึกถึงการกำเนิด ไม่มีเรื่องราวในวัยเยาว์ ราวกับว่าพระองค์ได้เสด็จออกมาจากม่านหมอกแห่งกาลเวลา พร้อมกับการสร้างเมือง นี่ไม่ใช่แค่เชิงอรรถที่หายไป นี่คือปฐมกษัตริย์ คือผู้ก่อตั้งอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ นักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีได้พยายามไขปริศนานี้มานานนับศตวรรษ การค้นหารากเหง้าที่แท้จริงของพระองค์นำเราไปสู่สองขั้วอำนาจที่ยิ่งใหญ่ ที่มีอยู่ก่อนการกำเนิดของอยุธยา เส้นทางสายแรกมุ่งไปทางทิศตะวันออก สู่รัฐละโว้ หรือลพบุรี อาณาจักรโบราณผู้สืบทอดอารยธรรมขอมอันรุ่งเรือง ซึ่งเป็นที่ประทับของพระราเมศวร พระราชโอรส และเส้นทางสายที่สองมุ่งไปทางทิศตะวันตก สู่รัฐสุพรรณภูมิ รัฐนักรบอันเกรียงไกรที่ปกครองโดยขุนหลวงพะงั่ว พระเชษฐาครยา หรือพี่เขยของพระองค์เอง พระองค์มาจากสายใดกันแน่ ทรงเป็นเจ้าชายพ่อค้า ขุนศึกผู้รวบรวมไพร่พล หรือกษัตริย์ผู้ลี้ภัยจากโรคระบาด การจะเข้าใจอโยธยา เราต้องไขปริศนาแห่งพระเจ้าอู่ทองให้ได้เสียก่อน ในการไขปริศนาแห่งพระเจ้าอู่ทอง นักประวัติศาสตร์มักมองไปยังทิศตะวันตกเป็นอันดับแรก สู่ขั้วอำนาจที่แข็ง